เป็นเวลาเดียวกับที่ระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็ว เรรู้ได้ทันทีว่ากำลังจะเกิดสึนามิ ทางเดียวที่จะรอดคือแล่นเรือออกไปนอกชายฝั่งให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เรือทุกลำเร่งสปีดไต่ระดับไปบนคลื่นยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลก คลื่นยักษ์สึนามิเหวี่ยงเรือบรรทุกสินค้ากระแทกหน้าแดเนียลจนแบนเป็นกล้วยปิ้ง และสาดกระชากสะพานโกลเด้นเกตจนขาดสะบั้น สึนามิไหลทะลักกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ผู้คนต่างพากันวิ่งหนีสุดชีวิต เมืองทั้งเมืองกำลังโดนสึนามิสูบกลืนเข้าไปแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อต้องเผชิญกับมหันตภัยยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลก มนุษย์จึงต้องทำทุกทางเพื่อเอาตัวรอดกับ San Andreas มหาวินาศแผ่นดินแยก เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้นและลุ้นระทึกขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับณหุบเขาซานเฟอร์นันโด ในขณะที่นาตาลีกำลังขับรถ เป็นเวลาเดียวกับที่เกิดดินสไลด์ถล่มลงมาทับรถของเธอจนพังพินาศ จนรถเสียหลักและกำลังจะถลายลงไปในเหวลึก นาตาลีกรีดเพราะกลัวมาก แต่เธอก็ทำได้แค่รอความช่วยเหลือเท่านั้น และนี่คือหน่วยกู้ภัยทีมนักผจญเพลิง แอล เอ นำทีมโดยเรมอน ทีมนี้ผ่านประสบการณ์โชคโชนมามาก เคยประจำการหน่วยกู้ภัยในสนามรบ ประจำฐานแบกแรมในอัฟกันสองรอบ โดยเฉพาะเรเขาทำสถิติกู้ภัยมากกว่า หกร้อย ครั้ง โดยไม่เคยพลาด และในตอนนี้พวกเขามาถึงรถของนาตาลีแล้ว รถเกี่ยวติดอยู่กับกิ่งไม้ และอยู่ในร่องเหวที่แคบมาก เรบินฉลับและเอียงเครื่อง ลงไปยังจุดที่โจบี้สามารถโรยตัวลงไปได้ โจบี้โรยตัวและเกี่ยวตะขอยึดรถแต่รถก็ถลายลงมาทับแขนจนเขาไม่สามารถขยับได้ หากรถถลายตกเหวละก็ แรงกระชากจะดึงฮอตกลงไปด้วย เรเปลี่ยนให้เฮริสันบังคับเครื่อง เพราะเขาจะต้องโรยตัวไปช่วยนาตาลีกับโจบี้ เรจะต้องรีบก่อนที่น้ำหนักรถจะทำให้เครื่องยนต์ฮอน็อก เรกระชากประตูรถทิ้ง ดึงตัวนาตาลีออกจากรถ ก่อนที่รถจะถลายตกเหวได้ เป็นอีกหนึ่งในภารกิจกู้ชีพที่ระห่ำมากแต่พวกเขาก็ผ่านมันไปได้ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในแต่ละปีโลกเกิดแผ่นดินไหวมากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านครั้ง ครั้งใหญ่ที่สุดเกิดที่แองเคอเรจ 阿拉สกา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ที่ เก้าจุดหนึ่ง ริกเตอร์ ความเสียหายเทียบเท่ากับระเบิดปรมาณู สิบ ล้านลูก แต่ที่ใหญ่สุดๆเกิดขึ้นที่ชิลี ความรุนแรง เก้าจุดห้า ริกเตอร์ แผ่นดินไหวครั้งนั้นส่งผลให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิสูง แปดสิบสอง ฟุต ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในรัศมี หนึ่งหมื่น สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร และเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้ ดร.ลอเรนซ์และดร.คิมเพิ่งตรวจพบแผ่นดินไหวขนาดย่อมๆที่ สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดหก ริกเตอร์ เกิดขึ้น ยี่สิบสาม ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริเวณเขื่อนฮูเวอร์ ดร.คิมกับลอเรนจึงเดินทางมายังเขื่อนฮูเวอร์ และตั้งแต่ที่เดินทางมาถึงก็เกิดแผ่นดินไหวติดต่อกันเพิ่มอีก สาม ครั้ง ทันใดนั้นเครื่องตรวจพบแรงสั่นสะเทือนที่สูงถึง เจ็ดจุดหนึ่ง ริกเตอร์ แรงสั่นสะเทือนขนาดนี้เขื่อนคงจะแตกในอีกไม่ช้าผู้คนต่างพากันหนีเอาตัวรอด ในขณะที่เขื่อนค่อยๆแตกร้าว และเริ่มมีน้ำไหลทะลักออกมาเป็นจำนวนมาก ดร.คิมอุ้มเด็กน้อยวิ่งหนีสุดชีวิต เขาช่วยเด็กน้อยเอาไว้ได้ แต่แล้วทันใดนั้นเขื่อนก็ถล่มจนพังพินาศ และพัดพาดร.คิมจมหายไปกับกระแสน้ำ ทางด้านเรย์แม้จะเก่งเรื่องกู้ชีพ แต่ชีวิตครอบครัวของเขาดูจะไม่ค่อยดีนักเรย์กำลังจะหย่ากับเอมมา และเธอกำลังจะย้ายไปอยู่กับคนรักใหม่นั่นก็คือแดเนียล แต่ถึงอย่างนั้นเรย์ก็มาแสดงความยินดีกับเอมมา เพราะแดเนียลก็ดูเป็นคนดี มีธุรกิจใหญ่โต คงดูแลเอมมาและดูแลเบลกลูกสาวของเขาได้ โดยแดเนียลอาสาพาเบลกไปส่งที่มหาลัย แต่ก่อนอื่นเขาขอแวะทำธุระที่ตึกของเขา โดยขอให้เบลกนั่งรอสักแป๊บ นั่นทำให้เบลกได้เจอกับสองพี่น้องเบนกับออลลี่ทางด้านดร.ลอเรนซ์แม้จะเพิ่งสูญเสียดร.คิม แต่ลอเรนซ์ก็ไม่มีเวลาให้เศร้า เพราะเขาเพิ่งได้รับรายงานว่ามีการตรวจพบแรงสั่นสะเทือนทั่วทั้ง san andreas จากแผ่นดินไหวที่เขื่อนฮูเวอร์ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก และมันมาบรรจบกับแนวสั่นสะเทือนใหม่ที่เพิ่งตรวจพบ อีกไม่นานแผ่นดินทั้งหมดของ san andreas จะเคลื่อนสูงขึ้น นั่นแปลว่ากำลังจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ขึ้นทางด้านเบลกเธอบอกลาออลลี่ และกำลังจะออกจากตึกกับแดเนียล แต่แล้วทันใดนั้นทั่วทั้งตึกก็สั่นสะเทือน อาคารถล่มจนรถของแดเนียลเสียหลักและพังยับ แดเนียลไม่เป็นอะไรมาก แต่เบลกขาติดเธอออกจากรถไม่ได้ แดเนียลสัญญาว่าจะรีบตามคนมาช่วย เขาพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่รปภ.ก็โดนตึกถล่มทับตายต่อหน้าต่อตาเขา แดเนียลช็อกมาก เขาจึงทิ้งเบลกไว้ในรถและหนีเอาตัวรอดแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวแผ่ขยายเป็นวงกว้าง ราวกับเกลียวคลื่น ตึกทุกตึกกำลังโยก และจะถล่มลงมาในอีกไม่ช้า หนึ่งในนั้นคือตึกที่เอมม่ามาทานข้าว โดยเรย์รับรู้แล้ว และบอกให้เอมม่าไปรอเขาที่ดาดฟ้า เอมม่าพยายามอพยพคนขึ้นดาดฟ้า แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ ทุกคนพากันแห่ลงชั้นล่าง ตึกกำลังจะถล่มในอีกไม่ช้า และในที่สุดเรย์ก็มาถึงแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่แก๊สระเบิดทำให้เกิดไฟไหม้ เรย์เปลี่ยนเป็นโหมดบินอัตโนมัติ และหย่อนเปลสนามลงไปช่วยเอมมา ตึกต่างๆโดยรอบเริ่มถล่มลงมาเหมือนโดมิโน เอ็มมาวิ่ง speed สุดชีวิต และกระโดดคว้าเปลสนามเอาไว้ เรออกแรงดึงสุดกำลังจนช่วยเอ็มมาขึ้นมาบนหอได้ เรจะต้องรีบ เพราะหออยู่ใจกลางเมืองที่ทยอยถล่มลงมาอย่างต่อเนื่อง เรต้องบังคับฮอหลบหลีกเศษซาก จนในที่สุดเขาก็สามารถออกมาจากบริเวณที่ตึกถล่มได้ ทางด้านเบลกเธอโทรบอกพ่อว่าเธอติดอยู่ในรถ แดเนียลทิ้งเธอไว้และหนีเอาตัวรอด ในขณะที่เบลกกำลังแย่ สองพี่น้องเบนกับออลลี่ก็ตามมาช่วย พวกเขาพยายามงัดซากตึกที่ถล่มทับรถ แต่มันก็หนักมาก โชคดีที่ท้ายรถมีแม่แรงเก็บไว้ เบนใช้แม่แรงยกเศษซากและเจาะยางรถ จนในที่สุดก็สามารถช่วยเบลกออกมาได้ พวกเบลกหนีออกมาจากตึก ทั่วทั้งเมืองมีแต่เสียงกรีดร้อง ผู้คนสติแตกและวิ่งหนีกันไปคนละทิศ ในตอนนี้มือถือใช้การไม่ได้ พวกเบลกมาที่ร้านอุปกรณ์ไฟฟ้า เบลกจะต้องหาวิทยุเพื่อโทรบอกพ่อ และในที่สุดเธอก็ติดต่อพ่อได้ เรบอกให้เบลกไปที่คอยทาวเวอร์ เพราะบริเวณนั้นไม่มีตึกสูงล้อมรอบ พวกเบลกจะปลอดภัย เรกับเอ็มมาจะไปรับเบลกที่คอยทาวเวอร์ในอีกไม่ช้า อีกด้านหนึ่งในขณะที่ผู้คนกำลังอพยพ ตึกยังคงถล่มลงมาอย่างต่อเนื่อง แดเนียลกระชากชายคนนี้ออกจากที่ซ่อนและเข้าไปหลบแทนเขา ทางด้านเรเขากำลังพยายามคุมเครื่อง เพราะฮอเสียหายหนักมาก และกำลังจะตกจนบินทะลวงเข้ามาในห้าง ทั้งเมืองในตอนนี้กลายเป็นเมืองเถื่อนไปแล้ว ผู้คนต่างแห่กันมาขโมยของภายในห้าง เรขโมยรถของพวกโจรที่เข้าไปขนของในห้าง จุดหมายของเรและเอ็มมาคือตรงไปช่วยเบลกที่คอยทาวเวอร์ แต่แผ่นดินไหวทำให้เกิดแผ่นดินแยก จนรถไม่สามารถแล่นผ่านไปได้ ตายายคู่นี้เป็นคนเตือนให้เรหยุดรถก่อนที่จะซิ่งตกลงไปในรอยแยก และบังเอิญมากที่คุณตามีเครื่องบินประจวบเหมาะกับที่คุณตากำลังต้องการใช้รถ เรจึงตกลงแลกรถกับเครื่องบินลำนี้ อีกด้านหนึ่งพวกเบลกก็พบว่าบริเวณคอยทาวเวอร์เต็มไปด้วยเพลิงลุกไหม้ไม่สามารถฝ่าเข้าไปได้ เบลกจะต้องหาตำแหน่งใหม่ที่สูงพอจะส่งสัญญาณพลุให้พ่อเห็นได้ ทางด้านเรกับเอ็มมาพวกเขามาถึงเมืองแล้ว แต่สนามบินถล่มจนลงจอดไม่ได้ ทางเดียวที่จะออกจากเครื่องคือต้องกระโดดเท่านั้น เรกับเอ็มมาทะยานออกจากเครื่องและร่อนลงที่สนามกีฬา แผ่นดินไหวยังคงสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง ภายใต้เมืองเต็มไปด้วยแผ่นเปลือกโลกที่กำลังเคลื่อนตัวราวกับเกลียวคลื่น สะพานโกลเด้นเกตเหวี่ยงไปมาอย่างกระชิงช้าในสวนสนุกยังไงอย่างนั้น ผู้คนกำลังจะโดนตึกถล่มทับ เรพยายามอพยพคนไปที่สนามกีฬาเป็นตำแหน่งเดียวที่น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว อีกด้านหนึ่งดอกเตอร์ลอเรนพบว่าแผ่นดินไหว ที่กำลังสั่นสะเทือนในตอนนี้มีความรุนแรงถึง เก้าจุดหก ริกเตอร์ รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นบนโลก ทางด้านเรก็พบว่าบริเวณคอยทาวเวอร์เต็มไปด้วยเพลิงลุกไหม้ ไม่สามารถฝ่าเข้าไปได้ เป็นเวลาเดียวกับที่ระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็ว เรรู้ได้ทันทีว่ากำลังจะเกิดสึนามิ ทางเดียวที่จะรอดคือแล่นเรือออกไปนอกชายฝั่งให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เรือทุกลำเร่งสปีดไต่ระดับไปบนคลื่นยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลก คลื่นยักษ์สึนามิเหวี่ยงเรือบรรทุกสินค้ากระแทกหน้าแดเนียลจนแบนเป็นกรวยปิ้ง และสาดกระชากสะพานโกลเด้นเกตจนขาดสะบั้น สึนามิไหลทะลักกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ผู้คนต่างพากันวิ่งหนีสุดชีวิต เมืองทั้งเมืองกำลังโดนสึนามิสูบกลืนเข้าไปแล้ว พวกเบลกเองก็โดนคลื่นยักษ์สาดกระแทก แต่โชคยังดีที่พวกเขาไม่เป็นอะไรมาก พวกเบลกต้องขึ้นไปบนชั้นที่สูงกว่านี้ ก่อนที่ระดับน้ำจะสูงขึ้น ทางด้านเรกับเอมมาก็ขับเรือเข้ามาในเมืองเพื่อตามหาเบลก ทั่วทั้งเมืองในตอนนี้ไม่ต่างจากกองขยะที่จมอยู่ใต้น้ำ เรกับเอมมายังคงค้นหาต่อไปเรื่อยๆ แม้โอกาสที่จะเจอเบลกจะมีน้อยมาก ท่ามกลางเมืองที่กลายเป็นเศษซาก มีผู้คนบางส่วนรอดมาได้ แต่เรก็ยังหาเบลกไม่พบ ทันใดนั้นพวกเขาสังเกตเห็นแสงเลเซอร์ และนั่นก็คือพวกเบลก แต่แล้วตึกก็ถล่มลงมาอีกครั้ง จนพวกเบลกจมลงไปใต้น้ำ เบลกติดอยู่ในชั้นที่น้ำกำลังจะท่วม น้ำไหลทะลักเข้ามาเร็วมาก เบนกับออลลี่จึงไม่สามารถช่วยเบลกได้ ทางด้านเรก็กระโดดลงไปในน้ำเพื่อไปช่วยเบลก เบลกติดอยู่ในห้องที่มีกระจกล้อมรอบ และมีเศษซากตึกทับประตูไว้ ทันใดนั้นตึกก็ถล่มลงมาอีกครั้ง และเบลกกำลังสำลักน้ำจนหมดสติไปแล้ว เมื่อเรเห็นลูกสาวกำลังจะตายไปต่อหน้า เขาจึงพยายามพังเศษซากที่ขวางประตูไว้ จนในที่สุดเรก็ทลายเข้ามาในห้อง เขาคว้าตัวเบลกว่ายหนีขึ้นมาเหนือน้ำและมาสมทบกับพวกออลลี่ เรสั่งให้เบนพังกระจกซะก่อนที่ทุกคนจะตายเพราะตึกถล่มทับ แต่กระจกก็แข็งมาก ทันใดนั้นเอมมาก็ขับเรือพุ่งชนกระจกเข้ามาในตึก และพาทุกคนหนีก่อนที่ตึกจะถล่มลงมาได้ เบลกขาดอากาศหายใจไปนานมาก แต่เรก็ไม่ยอมแพ้ จนในที่สุดเรก็ช่วยชีวิตลูกสาวเขาเอาไว้ได้ แผ่นดินไหวสงบลงแล้ว ทางภาครัฐและทุกหน่วยงานต่างแห่กันมาช่วย แม้ภัยพิบัติครั้งนี้จะทำลายทุกสิ่งจนพังพินาศ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครอบครัวปลอดภัย แค่นั้นก็ดีที่สุดแล้ว ก็จบกันไปแล้วครับกับ San Andreas มหาวินาศแผ่นดินแยก เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย